สวัสดีค่ะขอเปิดตัว
คำถามที่ 6 นะคะ มีคนบอกว่าเรียนต่างประเทศดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะคะ จนอยากไปเรียนบ้างแต่ติดที่ว่าภาษาเนี่ยติดลบ จะให้กำลังใจยังไง
อ่าทั้งเรื่องภาษา
อ๋อโอเค อย่างที่เราบอกไปแหละว่า you ต้องอยู่ที่ mindset น่ะ ถ้า you คิดว่าทำได้
อืม
you ก็จะทำได้
อืม อืม
ถ้า you คิดว่าแบบมันยากมันทำไม่ได้หรอก โอ๊ยฉันไม่มีต้นทุน ฉันแบบภาษาติดลบกูโง่มาก อันเนี้ยมันผิดตั้งแต่จุดเริ่มต้นแหละ
อืมอืมจริงจริงอันเนี้ย
ก็อยากให้บอกว่าเซตจุดสตาร์ทดีๆ
อืม
ถ้าเซตดีปั๊บ you จะเห็นทางไป แล้ว you ก็จะไปตามทางนั้นเลยอะไรเงี้ย
อืม
ต้องเก่งเหมือนเจ้าของภาษาไหม
จริง ไม่ต้อง
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ทุกวันนี้ก็คือแบบฉันก็แบบถึงเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาอังกฤษคือทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดทั้งชีวิตแล้วนะก็ยังเป็น broken เลยเพราะเราก็ไม่ใช่ native อ่ะมันก็ไม่ใช่ภาษาแรกของเราอยู่ดีเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ซึ่ง
เออ
มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น
อืม
แล้วก็ถ้าพูดในมุมของสมมุตินะพูดในมุมของแบบว่า คนที่ไม่ได้พื้นฐานภาษาเลย แล้วก็แบบต้องทำงานทุกวันไม่มีเวลาจะเรียนภาษา
อืม
แบบกูไม่มีเวลาใช้ชีวิตแล้ว
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออฉันคงทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยอยากให้ลองแบบ ลองแบ่งเวลาดูไหมลองตั
อืม้
งแบบว่า goal เล็กๆอะไรเงี้ย
วัน วันละครึ่งชั่วโมง
เออใช่อะไรเงี้ยแบ่งเวลาว่าโอเคเราอยากสมมตินะสมมติเราลองว่าเออเราอยากมาอยู่ประเทศ
อืม
Finland เราอยากมาเรียนต่อที่นี่อ่ะมันต้องใช้ภาษาฟินเอ้ยตอนนี้เราไม่ได้ภาษาฟินเราจะทำยังไงล่ะ
อืม
เราก็ไปเรียนในอินเทอร์เน็ตไหมเรายังไม่มีตังค์แต่อินเทอร์เน็ตมันเข้าฟรีนี่เราก็เรียนแล้วเราก็แบบ
อืม อืม
ศึกษาเองอะ
อืม
ซึ่งมันยากไหมมันยากแต่ว่ามันไม่มีมีดเล่มไหนที่ลับแล้วไม่คมอะเพราะฉะนั้นแบบถ้า
อืม
you ทำทุกวันอะมันก็จะไปได้
อืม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 
เออเหมือนเราไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษมาก่อน
อืม
ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย แต่ว่า ก็เรียนด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็ก
อืม
จนถึง ทุกวันนี้ที่มันแบบที่เราทำงานหาเงิน
อืม อืม
ได้ก็เพราะว่าความสามารถด้านภาษาอังกฤษของเราเยอะที่แบบมันช่วยเราได้เยอะอะ
อืม อ่าอ่า
แล้วก็ อีกภาษาหนึ่งก็คือภาษาฟินก่อนหน้านี้เราไม่ได้แล้วเราก็พยายามดันตัวเองเข้าไปเรียน เงินที่เราใช้ชีวิต ช่วงนี้ตอนนี้อยู่ที่นี่มันก็เป็นเงินจากที่เราได้ภาษา ฟิน
อืม
เออมันก็เป็นมันเหมือนมันตอบความ เขาเรียกอะไรมัน reward ความพยายามที่เราเคยทำมาเมื่อแบบ 5 ปีที่แล้ว10
อืม
ปีที่แล้ว3 เดือนที่แล้วอย่างเงี้ย มันก็จะมี reward กลับมาบ้างเพราะฉะนั้นอยากให้พยายาม แบบ
อืม
อย่างที่บอกว่าแบบ you set จุดสตาร์ทดีๆ
อืม
แล้ว you ก็จะรู้ทางไปต่อ
อืมโอเค
อ่ะข้อที่ 7 นะแบบสรุปเลยละกัน
อ่ะ
คำถามนี้นะคะ บอกต้องเริ่มต้นยังไงให้เป็นหัวข้อละกันเผื่อจะได้แบบจากทั้งหมดรวมตัวรวมกัน
อืม
จนข้อที่ 7 เนี่ย เราจะเริ่มต้นยังไงจนถึงสามารถเรียนที่นี่และทำงานที่นี่
เริ่มต้นยังไงจนมาถึงเรียนผู้ช่วยพยาบาลใน
จาก
อืม
Finland
เริ่มต้น1 2 3 4 มันก็เลยเป็นเออ
โอเคเอาแบบสั้นๆเลยเนาะ ก็คือ
สรุปมา
สมมุติว่าถ้าอยู่ที่ไทย เราจะเริ่มต้นไงก็เหมือนเราสมัครมาเรียนที่นี่
อืม
เราก็ต้องหาข้อมูล
อืม อืม
ในเว็บไซต์ของที่ Finland
อืม
ซึ่งเว็บไซต์ก็คือ study info ใช่ไหม
เออเออประมาณนั้นอะ
studyinfo.fi อ่ะเออซึ่งไอข้อมูลตรงเนี้ยเราเคยพูดไว้ในช่องเราแล้วเหมือนกันว่าแบบเริ่มยังไง
อืม อืม
อ่ะ เสร็จปั๊บอยู่ต้องแล้วก็ข้อจุดมาก็คือ อยู่ต้องดูว่าช่วงที่อยู่จะสมัครอ่ะเขาเปิดรับสมัครช่วงไหน
อืม อืม
สมมุติว่าเอาส่วนใหญ่นะเขาจะเปิดรับสมัครช่วงเมษา
อ่า
กับ
ต้นปีไม่ใช่
เมษาเพื่อจะเรียนสิงหา
ค่ะ อ่า
แล้วก็จะเปิดรับพฤศจิเพื่อจะเรียนมกราคือ
อ่า รอบ
เขาเรียกอะไร period
เออ
มันจะเป็นประมาณนี้
อืม
period การศึกษาที่นี่มันจะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสมมติเรา
อือหือ
plan ไว้แล้วว่าเออเมษาปีหน้าเราจะสมัคร
อืม
แสดงว่าตั้งแต่ณวันเนี้ยจนถึงเมษาปีหน้าเราต้องเตรียมตัวยังไง
อืม
อันนั้นก็เป็นเรื่องการเตรียมตัวเรื่องการสมัคร แล้วตอนที่สมัครเราก็ส่งเอกสาร เราก็ต้องดูว่าเอกสารนั้นเราอยากได้อะไรบ้าง
อืม อืม
ซึ่งเอกสารส่วนใหญ่ที่เนี่ยถ้ามีฉบับภาษาอังกฤษก็ใช้ได้หมด แต่ถ้าไม่มีก็ต้องไปแปล
อืม อืม
อันข้อ 2 เสร็จข้อ3เตรียมตัวสอบอย่างที่เราบอกไปแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมพอสอบผ่านเสร็จปั๊บ
อืม
ข้อ 4 ก็จะเป็นเรื่องทำ resident permit
อืม
ขอย้ายมาประเทศ Finland
อืม
ในฐานะนักเรียน
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น process ของการทำ permit ต่างๆ
อืม
ซึ่งอันนี้มันก็จะมีข้อมูลเยอะมาก เอาเป็นว่าเอาแบบคร่าวๆว่าเอออยู่ต้องมี
อืม
permit
อืม
เอกสาร คล้ายๆวีซ่าเนาะมาอยู่ที่นี่2
อืม
ปีอะไรก็ว่าไป
อืม
อันที่ 5 ก็คือพอได้ permit ปั๊บย้ายมาประเทศ Finland ก่อนจะย้ายก็คือจะต้องหาบ้าน
หาที่อยู่
หาที่อยู่หาอพาร์ตเมนต์ดูว่าเมืองที่เราเรียนอ่ะ ค่าครองชีพเขาประมาณเท่าไหร่
อืม
เราต้อง plan เรื่องเงินสมมติว่าเราจะจริง
อืม
ๆ เงินฉุกเฉินมันควรจะมัน 6 เดือนเนาะแบบ
อืม เออเรื่องเงินนี่สำคัญมากนะคือแบบคืออย่าโดดร่มมาอย่าแบบว่ามาหาเอาดับหน้ามันไม่แนะนำอะไรไม่แนะนำละกันคือสมมติว่าถ้ามีมาหน่อยอ่ะมันช่วยเราได้มากจริงนะแบบเออแบบ
อืม ใช่ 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 ที่แบบ
สำคัญ
มาตายเอาดาบหน้าตายจริงนะ
เออ
เพราะฉะนั้นอ่ะ เราแค่แนะนำว่าสมมติไอ้ห้าหก process ที่เราพูดมาเมื่อกี้
อืม
ผ่านและกำลังจะย้ายมา อยู่ต้องมีเงิน
อืม
budget ฉุกเฉิน
อืม
สำหรับเราแบบสำหรับเราก็คือขั้นต่ำ6 เดือน
อืม
แบบค่า6 เดือนนี่คือค่ากินค่าอยู่ค่าที่พัก6
อืม
เดือนสมมติอยู่เมืองกอไก่เมืองกอไก่จะใช้ประมาณ1,000ยูโรอยู่ก็ต้องมี 6,000ยูโรในบัญชี
อืม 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 อืม
แล้วพอย้ายมาก็จะเป็น process ของเรื่องย้ายมาแหละ
คือจริงๆอ่ะมันขอตั้งแต่ตอนทำวีซ่าแล้วคือคุณต้องคือรัฐบาลเขาอ่ะก็คือจะให้คุณ
ใช่
declare ว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ในแบงก์แบบ
อืม
เป็นเขาจะคำนวณอะว่าแบบขอวีซ่า2 ปีต้องมีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า
ใช่ ใช่ใช่
นั่นแหละก็คือขอให้มีจริงๆอะทุกคนคือแบบว่า
อ่า
ไม่ใช่ว่าแบบตกแต่งใดๆคือ
อ่า อัน
มันสำคัญที่คือคุณต้องมีจริงๆอืม
ใช่ อันนี้ขอแทรกคำถามเพิ่ม เพราะว่ามีคนถามเรามาเยอะมากในเรื่องของ
อืม
การใช้ statement ยังไงในการทำ permit เราก็จะตอบทุกครั้งว่า
อืม
permit ที่ you ส่งไปอ่ะมันจะต้องมี statement ที่น่าเชื่อถือได้คำว่าน่าเชื่อถือได้ก็คือ
อืม
you จะต้องมีเงิน
อืม
จากการทำงานที่ไทย
อืม
ซึ่งการทำงานที่ไทยมันขึ้นอยู่กับ
อืม
ใบรับรองจากที่ทำงาน และก็ใบเงินเดือนที่เข้าเงินเดือนทุกเดือน
อืม อืม
เขาจะดูอย่างต่ำประมาณ6เดือนมั้งเราไม่แน่ใจเนาะตอนเนี้ย
อืมเออประมาณนั้นประมาณนั้นเออ
อ่ะ กับข้อ2คือมีเงินจาก พ่อแม่
อืม
ให้มา แล้วเขาก็จะเช็คไปที่บัญชีพ่อแม่เราว่าให้
อืม
ลูกมาจริงไหม
อืม
ประมาณสองอันนี้แหละที่เราเจอบ่อย
อืม อืมอืมอืม
ซึ่ง ที่คนจะถามก็คือสามารถแบบไปกู้เงิน อันนี้เราเจออันนี้ข้อมูลจริงเลยนะ
อืม อืม
ขอไม่เอ่ยนามเพราะเราไม่รู้จัก
<laughs>
<laughs> คือเราไปกู้เงินมาได้ไหม สมมติเรากู้เงินมา200,000
อืม อืม
มาใส่ statement แล้ว statement นั้นไปยื่น ทำวีซ่ามาเนี่ยได้ไหมไม่ได้
อืม อืม
เขาจะไม่สามารถสืบที่มาของเงินได้
อืมคือคุณมันต้องมีที่มาของเงินว่าเงินนั้นอะมาจากไหนมาจากการทำงานที่คุณเก็บมาแล้วก็คือต้องมี
ใช่มาจากไหน ใช่
statement เป็นสลิปเงินเดือนมีแบบ
ใช่
คือเป็นหลักเป็นฐานนะว่าคุณทำงานที่นี่จริงแล้วเคยได้เงินจริงหรือว่าสมมติถ้าแบบพ่อแม่คนที่แบบเป็นญาตินามสกุลเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยหรือให้มาแบบพ่อแม่ละกันพ่อแม่ให้มา
อืม
ก็เขาก็ต้องสืบไปเหมือนเอาบัญชีพ่อแม่มาจริงๆว่าพ่อแม่ก็มีเงินแล้ว
อืม
แบบ อารมณ์อธิบายได้ว่าเงินนี้มันออกจากบัญชีนี้นะมันเข้าบัญชีเรานะอะไรอย่างเงี้ยมันประมาณเนี้ยเออ
อืมอืม อืม อืม
มันก็เลยจะแบบว่า กู้มามันก็จะไม่ได้มีที่มาของเงินไงว่าแบบ
ใช่ใช่
ว่าเป็นยังไงแล้วมันก็ดูไม่น่าเชื่อถือเนาะแบบกู้มายังไงคุณก็ต้องคืนอ่ะคุณก็ไม่ได้มีเงินนี้ไม่ได้เป็นของคุณจริงๆอะไรเงี้ยเออ
อืม ใช่ ทีเนี้ยมันก็จะมี จริงๆคนมาปรึกษาเราเรื่องนี้เยอะมาก มันก็จะมีคำพูดประมาณว่าแบบ เอาอย่างนี้ต้นทุนชีวิตมันก็จะวกกลับมาที่ต้นทุนชีวิต
อืม
ต้นทุนชีวิตมันก็ไม่เท่ากันสิคนที่พ่อแม่รวยก็ได้มาเรียนง่ายเลยหรือคนที่แบบมีงาน
อืม
เปลี่ยน mindset ก่อน
เออ
ถ้าพ่อแม่ไม่ได้ช่วยได้
อ่า
เราก็ต้องช่วยตัวเอง ซึ่งเอาจริงๆนะพ่อแม่ไม่มีสิทธิ์
อืม อืม
เราไม่มีสิทธิ์ไปโทษพ่อกับแม่เราว่าทำไมไม่ช่วยเราได้ไม่ได้
อ่า อ่า
เราต้องช่วยเหลือตัวเองสิ
ใช่
เออ และการช่วยเหลือตัวเองสมมติเราไม่ได้มีเงินเดือนเยอะ เราก็ต้องคิดแล้วแหละว่าอ้าวเราก็ทำ job 2 job 3 job 4 ไหมเพื่อจะเก็บเงิน
อืม มันก็คือต้องเตรียมตัวมาแหละมันต้องแบบ
มันก็จะ back basic อะ
prepare มาว่าโอเคเงินเรายังไม่พอนะเราต้องที่ไทยเราทำอะไรก่อนได้ไหมเราทำเราเราเก็บเงินมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือต้องมี process ก่อนนะมันไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆจะดีดนิ้วมาแล้วก็
ใช
แบบมีเงินอยู่ในบัญชีเลยมันก็ไม่ใช่เนาะเออประมาณนั้น
่ ใช่ใช่ ใช่ อันนี้แค่อยากให้เตรียมตัวเรื่องเงินดีๆ เพราะว่า มันมีผล
อืม
อืม
มีผลทั้งแบบกับวีซ่าก็การใช้ชีวิตด้วยอ่ะเออคือจริงๆแบบ
ใช่ ใช่ใช่
เอาพูดตรงแบบไม่โลกสวยเลยนะ ประเทศนี้เป็นประเทศที่ค่าครองชีพแพงนะทุกคน คือแบบพอมาแล้วทุกคนแบบเหมือนทุกคนแบบ
สูงมาก
สมมติจะแบบมาโดดร่มจะแบบโอเคมีเงินมาแค่หนึ่งอาทิตย์แรกแล้วจะมาหาเอาดาบหน้ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะเนาะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมัน
ไม่ได้ง่าย มันไม่ได้ง่ายอ่ะเราจริงๆจริงๆเราอยากทำคลิปแยกนะว่ามันมี dark side ที่แบบคนไทยมาทำงานที่นี่โดนหลอกอะไรเงี้ยคือมันมีหลายเรื่องมากแต่
เออ อืม อืมอืมอืม
ไม่ได้พูดในวิดีโอนี้แล้วกันเดี๋ยวมัน
อ่า
จะนอกเรื่องไปอ่ะ
โอเคค่ะ โอเคก็จริงๆก็วันนี้ก็หมดแล้วนะคะ
ใช่
ก็ พี่บีมก็ เรียนจบแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ
ใช
เราก็เรียนจบแล้วนะคะ
่
ก็ยินดีกับเราด้วย
ใช่เรียนจบแล้วจริงๆอะเรียนจบพร้อมกัน
<laughs> ที่จบพร้อมกัน
เพราะว่าเริ่มการศึกษาพร้อมกัน 2 ปีน้องใหม่เรียน2 ปีเนาะเออพี่เรียน่ 2ปีแล้วก็ข่าวดีก็คือ
พร้อมกันปี เดียวกันใช
มีแฟนแล้ว
ฉันกำลังจะออกมีแฟนแล้วเหรอไม่ใช่เราต้องโสดสิเราต้องโสดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเราเปิดโอกาส
ขาย วิดีโอนี้ขายสามารถขายได้นะคะ
ใช่ still single นะคะ available
สัดส่วนค่ะสัดส่วน
<laughs>
สัดส่วนเหรอ
อ่ะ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 แล้วข่าวดีว่าไง ที่ไม่ใช่เรื่องแฟน
ข่าวดีข่าวดีไม่ใช่น้องแฟนอ๋อเหรอมีเรื่องอื่นด้วยใช่ไหมอ๋อ
อ๋ออ๋อเมื่อกี้จะพูดเรื่องอะไร
อ๋อข่าวดีอีกเรื่องคือ เดี๋ยวจะเตรียมตัวเรียนต่อในอนาคตก็จะสมัคร ในโปรแกรมที่อยากได้เหมือนกันเดี๋ยวก็ลองดูว่าปีหน้ามันจะมีโอกาสอะไรไปต่อ
อืม อืม อืม
ก็จะทำจนถึงแบบสุดความสามารถเพราะเราเชื่อว่าเราสวย
อืม เนี่ยแล้วรวยมาก
เก่ง รวยมากเพราะทำงานหนักมาก
โอเค
ใช่
งั้นเราขอพูดปิดท้ายด้วยคำถามแต่ว่าหลังกล้องนะ
อ่ะ
เราเห็นได้ชัดเลยว่าการศึกษาที่ Finland อะอย่างบีมอะเรียนมาอีกอย่างหนึ่งแล้วมาต่อพยาบาลแล้วมาต่ออีกอย่างหนึ่งแล้วมันเราอายุ30บวกแล้วอะ
อืม อืม อืม
ซึ่งมันสามารถเริ่มต้นนับหนึ่งได้แล้วก็สามารถ jump จาก engineer มาเป็นพยาบาลซึ่งคนละเรื่องเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะเรียนได้ไม่ว่าคุณจะเรียนจากอะไรมาแล้วมาเป็นอะไรคือสายศิลป์สาย
อืม อืม
art สายคือจำไปมาได้โดยที่ถ้าเกิดว่าเราเป็นที่ไทยเราก็จะมุ่งแต่ทำงานเรียนจบเสร็จแล้วกูต้องทำงานทำงานทำงาน
ใช่ อืมอืม
แล้วก็สายเดิมเออ
บางทีเราก็ลืมสิ่งที่เราอยากได้ต้องการจริงๆการที่
ใช่
เออ
ได้ใช้ชีวิตหรือเรียนเพื่อตัวเองอ่ะ
อืม
มันเป็นการเรียนเพื่อพ่อแม่บ้างเรียนเพื่อจะได้เงิน
อืมอืม
อืม
บ้าง
เรียนเพื่อสังคมบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
อืม
อืม
อันนี้เราก็ดีว่าโอกาสจริงๆมันเปิดให้สำหรับทุกคนทุกอาชีพทุกเวลา
ใช่ ใช่ใช่
ทุกช่วงอายุ
อืม
จริงจริงจริงอย่างที่แม่พิมพ์บอกอะคือข้อดีของอยู่ที่ Finland แบบเราพูดทุกคลิปเลยนะคือคำว่า opportunities แบบถ้า
อืม
you รู้ แล้ว you ไขว่คว้า
อืม
you จะได้มันอะ
อืม
อืม opportunity คำเดียวเลยอะที่แบบทำไมถึงอยากอยู่ Finland ต่อ
โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สวย
ก็ <laughs> มีเสียงเอฟเฟกต์อีกแล้ว โอเคค่ะ ก็ วันนี้รายการ Who Are You ก็ลาก่อนนะคะ เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปพบกับคนที่อยู่หลังกล้องนะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงค่ะ
อยากรู้ต้องติดตามชมคลิปวิดีโอได้ว่าใครอยู่หลังกล้องนี้
ใช่
อยากรู้ก็ติดตาม EP ต่อไปก็เป็นคุณแม่ท่าน
เรา spoil ก่อนได้ไหมอ่ะ
ลูกสองหมาหนึ่งผัวหนึ่ง
หนึ่งคุณแม่ลูกสอง ใช่
คุณแม่ลูกสองหมาหนึ่งสามีหนึ่ง
นะคะ
แต่ความพีคคือชีทำธุรกิจที่นี่ด้วยตัวเอง
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าธุรกิจที่ทำมีอะไรบ้าง
แล้วก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องแบบว่าเป็นคุณแม่ที่ Finland สวัสดิการใดๆนะคะเดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้นะคะว่าเอ้ยที่ฟินมันดีเหมือนที่เขาเสียงลือเสียงเล่าอ้างหรือเปล่านะโอ
ว่ากันหรือเปล่า
ใช
เคก็
่
เอาไว้เจอกันนะคะบ๊ายบา
Thank you นะคะน้องใหม่เดี๋ยวเจอกัน
ย